เมนูอิตาเลียนวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำจากของเหลือๆนะคะ อันนี้คือขนมปังเก่า มันก็จะแข็งมากแบบนี้นะคะ ขนมปังอิตาเลียนเนี่ย เปลือกข้างนอกนะคะ มันจะกรอบด้านในมันจะนิ่ม แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันนะ มันก็จะแห้งแข็งแบบนี้นะคะ แช่ลงไปในน้ำ เดี๋ยวพอด้านล่างนุ่มแล้วค่อยกลับด้านนะคะ ขนมปังอิตาเลียน เมื่อโดนน้ำมันจะไม่ยุ่ยนะคะ เมื่อขนมปังนิ่มแล้วนะคะ แล้วก็บีบน้ำออก เนื้อขนมปังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะไม่เละนะคะ ขนมปังของเราได้แล้วนะคะ คราวนี้ก็จะมาเตรียมหั่นผักนะคะ เมนูในวันนี้มีชื่อว่าปานโมลเลย เป็นเมนูที่เกิดจากของเหลือๆนะคะ ก็คือขนมปังเก่า แล้วก็ผักเหลือๆในตู้เย็นนะคะ ในหน้าร้อนนะคะ ชาวอิตาเลียนนิยมปลูกผักมาก เพราะว่าเป็นฤดูเดียวที่สามารถปลูกผักได้เนาะ เพราะฉะนั้นชาวอิตาเลียนก็เลยชอบปลูกผักกันเยอะ ก็จะมีผักเหลือๆเยอะนะคะ เมนูนี้ก็เลยเกิดขึ้นมา มีผักอะไรบ้าง แตงกวา มะเขือเทศ ผักสลัด แล้วก็หอมแดงสดนะคะ ถ้าใครไม่มีนะ สามารถใช้หอมแดง หอมแขกนะคะ หอมหัวใหญ่บ้านเราปกติธรรมดาได้เลย แล้วก็ยังมีใส่ผักอื่นอีกด้วยก็คือพริกหยวก โหระพาอิตาเลียนนะคะ แล้วแต่ตามชอบนะคะ แต่วันนี้พี่มิกขอมาแค่นี้นะคะ แตงกวานะ ใครจะปอกเปลือกไม่ปอกก็ได้นะคะ มะเขือเทศนี่ต้องหั่นเบาๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ เดี๋ยวมันจะช้ำต่อมานะคะ ก็เกลือนะคะ โรยลงไป แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ เป็นเมนูที่เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่กินมังสวิรัติ แล้วก็คลายร้อนได้ดีนะ เมนูนี้กินแล้วสดชื่นนะคะ และก็เป็นหนึ่งในเมนูของคนยากจนเลยนะ เมนูนี้นะคะ เพราะว่าทำจากของเหลือๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูที่มีชื่อว่าปานโมลเล่ ง่าย อร่อย มีประโยชน์นะคะ แล้วก็สดชื่นมากๆ